แหลงไรเตือนเราพี่น้องครับ ลูกกลับมาจากโรงเรียนนะครับ มาถึงมาหาพ่อก็บอกพ่อ คุณพ่อครับ ผมโดนพักการเรียนครับ พ่อตกใจครับ พอลูกแหลงมานานก็ถามว่า เอา แล้วลูกเป็นอะไรถึงโดนพักการเรียน ลูกก็บอกว่า เมื่อตอนเช้าครับ อาจารย์ฝ่ายปกครองครับ จับพวกมาสายแล้วก็พวกลอกการบ้านกันครับ แล้วทีนี้แกยืนด่าหน้าแถวครับ โดยใช้ไม้บรรทัดชี้ครับ เนี่ย ปลายไม้บรรทัดเนี่ย มันมีแต่คนโง่ๆ แล้วทีนี้มันตรงผมพอดี ผมเลยถามอาจารย์ฝ่ายปกครองว่า อาจารย์ครับ มันปลายด้านผมหรือปลายด้านอาจารย์ครับ ผมก็พูดแค่นี้แหละครับ พ่อก็บอกเนี่ย เขาไม่ไล่ออกก็บุญแล้วลูก <laughs> แหลงไรเตือนเราพี่น้องครับ ผัวกับเมียครับ ไม่รู้ทำไรกัน นั่งถามนิทานเล่นๆ ครับ อะไรเอ่ยเล่นๆ กันนะครับ ฝ่ายเมียก็ถามมาเนี่ย นี่คุณ มดอะไรกัดเจ็บที่สุด ฝ่ายผัวก็ อ๋อ มดทรยิตไง มิตรทรยศ เจ็บที่สุด เมียก็ถามว่า ก็ถามหล่าวว่า แล้วประตูกลัวอะไร ผัวคิดไปคิดมา อ๋อ ประตูเหรอ ประตูมันก็กลัวไฟแหละ เพราะประตูมันหนีไฟ ก็ไม่พรือหล่าวครับ ทีนี้ก็ทายถูกหมดครับ เมียก็ถามมาเนี่ย แล้วเรื่องอะไรที่มันกวนที่สุด ไอ้ฝ่ายผัวเนี่ยก็ เรื่องอะไรจะบอกคุณล่ะ <laughs> แหลงไรเตือนเราพี่น้องครับ ปัญหาเด็กแว้นครับ พันพรือพี่น้อง นักอู้ไหม เด็กแว้นธรรมดาครับ ต้องมีซ้อนสาวใช่ไหม ซ้อนก็ธรรมดาครับ เห็นตำรวจก็เหมือนผีครับ ไม่อยากเข้าใกล้ครับ ถ้าหลีกได้ก็หลีกครับ ไอ้นี่ครับ เข้าด่านตำรวจโบกจับนะครับ เด็กแว้นซ้อนพาสาวไปเที่ยวเรียบร้อยครับ กาโบกให้หยุด บอกว่า ไอ้น้อง แต่งไหมเนี่ย กาเด็กกา พอตำรวจแหลงมานี่ครับ มันก็ตกใจครับ ธรรมดาครับ ไม่โต กาไม่โตคุย ไม่โตบอก ไม่โตแหลงครับ ก็คือพ่อกับแม่ยังไม่รู้ครับ แต่คิดว่าคงจะแต่งนะครับ คนละแต่งกันแล้ว แหลงไรเตือนเราพี่น้องครับ เรื่องชาวบ้านคืองานของเราครับ เรื่องนี้รู้ไม่รอดปวดหัว <laughs> เมียครับ ซักผ้านะครับ ซักผ้าแล้วก็ไปเจอกระดาษนะครับ ในเป้าของผัวนะครับ เขียนว่าบุษบานะครับ ฝ่ายเป็นเมียก็ถือกระดาษไปหาผัวเลย ถามว่าเนี่ย บุษบานี่ มันเป็นชื่อของใคร ผู้หญิงคนไหน หรือทำงานที่ไหน ไอ้คนเป็นผัวก็สมองไวครับ ทีนี้ก็บอก อ๋อ ไอ้บุษบานี่มันชื่อม้า คือผมไปเล่นม้ามาที่สนามม้า เลยผมว่าจะเล่นชื่อบุษบานี่แหละ เลยก็เขียนใส่กระเป๋าไว้ ไอ้เมียก็ไม่พรือ ก็ล็อกไปซักผ้าต่อ พอสักพักครับ โทรศัพท์สายเข้าครับ ทีนี้ครับ เมียก็เขวี้ยงโทรศัพท์ใส่หัวผัวดังปั๊ว แล้วก็โวยวายว่าเนี่ย อ่ะ เนี่ย ม้าชื่อบุษบาโทรมาหามึง แหลงไหรเตือนกันแล้วพี่น้องครับ ช่วงหยุดยาวครับ ช่วงเทศกาลไม่ว่าปีใหม่หรือสงกรานต์ครับ รัฐบาลถูกด่าทุกทีครับ ว่าทำไมปล่อยให้ประชาชนครับ คนนะครับ คนตายและบาดเจ็บมากเหลือเกินครับ ปัญหานี้ครับ เดือดร้อนถึงรัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีว่าเนี่ย หยุดไป 7 วัน คนมันตายกันเยอะ ต่อไปนี้นะครับ เพื่อแก้ปัญหา ผมจะให้หยุดแค่ 1 วันพอ คนจะได้ตายน้อยลง <laughs> ชัดเจน